เป็นงานเดียวและงานสุดท้าย
แล้วสุดท้าย ขอให้ทุกคนจดจำภาพครูบาอาจารย์ที่สอนหนูไว้
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประธานเริ่มลงเดี๋ยววันนี้ครูจะบ้ากันทั้งวิไลวันเดียวสุดๆนะ
ครูบาอาจารย์ ใช่ เพราะสอนพวกหนูเยอะเกิน ครูก็เลยเป็นบ้าแล้วตอนนี้
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะทุกคนครับ กรุณายกกล้องมือถือขึ้นมา
เอาเอา
เอา
เอาสรุปยกกล้องได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เตรียมเปิด เอาขึ้นสิขึ้นสิขึ้น ขึ้นแล้วขึ้น
ใช่ไหมว่าครูซ้อมกันมาแบบ ตั้งแต่ครูเข้าวินัยเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอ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 อนุญาตเกริ่นกับการแสดงนิดนึงก่อน การแสดงชุดนี้นะครับนำทีมบริหารโดย
โดยใครคะ
อาจารย์ลุงนภาโคแสน
แสน จดจำไว้ครูที่สอนทำคลอดหนูคือผู้นำทีมในวันนี้
เดี๋ยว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 แล้วยังไม่จบนะ ยังไม่จบเอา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 
เฮ้ยหนู
อ่ะตรงนี้หลบเลยครับ เพราะว่าอาจารย์ต้องการพื้นที่หลบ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 
คือครูจะตีลังกาตั้งแต่ตรงเนี้ยจนสุดโชว์
จะสุดนู่นเลย โอ้
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
อ่ะ
โอ้โห
พร้อมไหมพร้อมไหม